อะไรจ๊ะดังๆ
ฝั่งนี้คือของสรรพสัตว์
ชื่อนามสกุลไหม สรรพสัตว์
ฝั่งนี้คือของข้อคิด
นางวิไลวรรณ เหลืองเจริญค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
สุขภาพ แล้วก็ลูกหลุด แล้วก็มีกุมาร
เดี๋ยวก่อนสุขภาพอย่างเดียวเหรอที่มีปัญหา
เอาเรื่องสุขภาพ การงานการเงินมี
การเงินการงาน
ค่ะ การเงิน
ปัญหา
การงานด้วย
การเงินการงานติดขัดสุขภาพไม่ดีเลย
ค่ะ
โรคอะไรบ้างเท่าที่แจ้งมา
ลูกหลุดน่ะค่ะ
เอาไปซื้อมาด้วย
เบาหวาน
ค่ะ เบาหวาน
เดี๋ยวเอาไปให้มาดู ใช่จ้ะ
ไวรัสตับอักเสบบี
ค่ะ
แล้วก็ไตวาย
สี่เมื่อกี้สลับกันไหมอะแม่สลับกันยัง
ค่ะ
ปวดเนื้อปวดตัวเปล่า
ปวดค่ะ
ปวดทั้งตัว
ทั้งร่างกายเลยค่ะหลวงพ่อ
แม่สลับใบกัน
นั่นไงแม่นะสี่ไม่ใช่เหรอ
อาการมากมายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ 6 กับ 5เมื่อกี้แม่สลับ
ค่ะหลวงพ่อ
เป็นมานานหรือยัง
ก็นานแล้วค่ะหลวงพ่อ
กี่ปี
ก็ประมาณ
ใคร
5 ปีได้ค่ะ
เป็นนั่งดู
เป็นมา 5 ปีแล้ว ท่านเทวดา บัดนี้ร่างกายแย่เลยโรคมากมาย เบาหวานไวรัสไตวายปวดทั้งตัว มีเด็กหลุด1 คนใช่ไหม
ค่ะ
มีทำแท้งหรือเปล่า
ไม่ได้ทำค่ะ หลุดเองค่ะ
กุมารอีก2
ค่ะ
แล้วก็ สรรพสัตว์ในชาตินี้ก็ฆ่าไว้เยอะเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
ชาตินี้ก็ฆ่าสัตว์ไว้เยอะด้วย
ค่ะ
ทั้งหมด
เป็นไก่ เป็นเป็ด เป็นกุ้ง หอย ปู ปลาค่ะ
ไก่เป็ดนี่คือฆ่ากินหรือฆ่าขายหรือฆ่ากินเอง
ค่ากินค่ะ กินเองค่ะ
ท่านเทวดาเด็กกุมาร สรรพสัตว์ส่งผลให้สุขภาพเสียหายหมดเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีเด็กเลยนั่นแหละหนา อันชีวิตลำบากแน่ละคราไหนจะสรรพสัตว์หนาคอยคู่กันแหละท่านแล
เอาเลยทีนี้การงานการเงินติดขัดชีวิตไม่มีทางไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
จนมุมแล้ว
ค่ะ
พร้อมที่จะ มาจ่ายให้กับวิญญาณไปเกิดหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วท่านเทวดาเด็กทั้งหมด1 คนกุมาร2ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนากุมารอีก2ใช่ไหมครา
ใช่แล้ว
อีก20 วันนั่นเอ๋ย
เฉพาะกลุ่มเด็กก็35 วัน เด็กชื่ออะไร
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ชายหรือหญิง
ไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้เลยเด็กหลุดไม่รู้เลย
ค่ะหลวงตา
หญิง1 คน ชาย2 คนเหรอ
ค่ะ2 คนค่ะ
1 หญิง2 ชายกุมารอ้าวชื่ออะไรกินอะไร
หนูเหรอคะ
เสร็จแล้ว
ชื่อดวงใจค่ะ
ดวงใจและกุมารล่ะ
กุมารเหรอคะ
จ้า
พี่ดีใจกับพี่ใจดีค่ะ
ดีใจก็ใจดี
ดีใจกับ
ค่ะ
อ้าวโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องเด็กบ้างหรือเปล่า
มีบ้างค่ะ
มีทุกชนิดหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> เรียกว่าตับไตไส้พุงอวัยวะภายในภายนอก โดนหมดใช่ไหม
ค่
ปวดตัวปวดเนื้อก็เด็กด้วยปวดไส้ปวดตับ ปวดไตก็เด็กด้วย
ค่ะ
โอเค เอาเป็นว่าเขาจะให้ ไปเกิดแล้วจะได้แยกย้ายกันไป
ไปค่ะ
ชื่ออะไรบอกมา
อ้าวบอกไปแล้วค่ะ
กินอะไรบอกมา
กินมาม่าต้มค่ะ
มาม่าต้ม
มาม่าเกาหลีนะคะ
เกาหลี
ค่ะ
โอเค
กินข้าวผัดค่ะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ข้าวผัด
กินยำวุ้นเส้นค่ะ
โอเค
ค่ะพอแล้วค่ะกินเยอะบอกไปก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ก็ดูแนวโน้มเราคงจะอดกินเนี่ย
ค่ะ
อ้าว ตามด้วยเสื้อผ้า
เสื้อผ้านะคะ
ใช่แล้ว
เอาชุดเด็กผู้หญิง1ชุดแล้วก็ชุดเด็กผู้ชาย2ชุดค่ะ
หนึ่งหญิงสองชายเด็ก
ค่ะ
ชุดเด็ก
ค่ะ
โอเค ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปเต่า2ตัว
เต่า
หอยขม3โลพอแล้วค่ะหลวงตา
โอเค สังฆทาน
สังฆทาน2ชุดก็พอค่ะ
โอเคไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหว พร้อม
ค่ะ พร้อมค่ะ
โอเคโชคดีเกือบจะไม่ได้เลยละ
อุตส่าห์กินมาม่าแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวพร้อมจ่ายอ้าว
ค่ะ
บวชอยู่แล้วใช่ไหม
ยังค่ะ ยังไม่ได้บอกเพิ่งจะมาวันเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่เรามาโกนหัวที่ไหนแล้วเราไป
โกนที่นี่ค่ะ
โกนที่นี่เหรออ๋อเตรียมมาเลย
เตรียมเลยค่ะ
พร้อม
ตั้งใจ
จ่ายทันทีตามนี้
ค่ะ
ไปได้
จ้าหลวงตา
เอาบอกรายการสรรพสัตว์มาเลยก็ได้วะ
ฉันบอกไปแล้วค่ะ
ไม่ของสรรพสัตว์
ไม่เขาจะเอาอะไรสรรพสัตว์อ่ะ
สบายศาสตร์นะคะบอกได้ค่ะ
บอกมาเลย
สบายศาสตร์ต้องบวช60 วันค่ะ
ต่างหาก60วัน
ค่ะ
เอาอะไรบ้างสรรพสัตว์
เอาชุดขาว2ชุด
สองชุด
หนังสือสวดมนต์2เล่มค่ะ แล้วก็สังฆทานเป็นผักและผลไม้นะคะ
สังฆทาน
แล้วก็ปล่อยสัตว์อีก60ตัวค่ะ
บริษัท ไหวเปล่าไหมชี
ไหวค่ะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวตับไม่เหลือนะคะ
ขอ ไม่
ถ้าเสียขึ้นมาอีกไตจะหายไปข้างหนึ่งค่ะ
คือไม่มีผักกินก็จะกินตับไตแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มากกว่า60ประมาณ
อย่าไปกินเขาเลยปล่อยเขาเป็นปกติจะได้บ้างใจบำ
ค่ะชาวประชาค่ะ
ก็บอกเขาด้วยว่ากินผักไปก่อนอย่าไปกินตับไตเลย
ค่ะ
ตามนี้ เรียบร้อย
ค่ะหลวงตา
บ๊ายบายโชคดี
จ้าหลวงตา
ไปได้
ไปแล้วนะคะ
ไปเลยไป
ค่ะหลวงตาค่ะ
โชคดี